สวัสดีครับ ผมเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล ของหมู่ที่ 7 ตำบลนาโยงใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เดี๋ยวจะพา ไปชม โคกหนองนาว่ามีอะไรบ้าง ครับเชิญครับ โคกหนองนาโคกมีอะไรบ้างโคกก็มี ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง3อย่างประโยชน์4อย่างก็คือไม้สำหรับก่อสร้างบ้าน ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำไม้ฟืน จะได้ความร่มเย็นตรงนี้ เดี๋ยวจะพามาที่โคกมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะโคกก็มีหลุมขนมครกนี้สำหรับ เก็บกักน้ำแล้วก็จะมีกรองไส้ไก่มีกรองไส้ไก่นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่กรองไส้ไก่กรองไส้ไก่ก็คือกรองสำหรับส่งน้ำ ไปทั่วบริเวณให้มีความชื้น ให้มีความชื้นทั่วบริเวณ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมทองคำมีไม้สำหรับก่อสร้างบ้านเนี่ย20 ปี 30 ปีสร้างบ้านได้ มีต้นขี้เหล็ก ต่อไปก็จะมาให้ดูอันนี้เป็นดอกไม้สำหรับบริหารแปลงแมลงบริหารแปลง ผสมเกสร ไม้ระดับก็มีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเรียดินใต้ดิน อันนี้ต้องมีหมดเลยนะ เป็นตรงนี้เป็นคณาทองคำ คณาทองคำนี้หมายถึงว่ามีทุกอย่างของกินไม้สูงไม้กลางมีทุกอย่างมีมะนาวมีมะม่วง มีหลายๆอย่างมีมะพร้าว มีส้มโอมีกล้วยหอมทองมีต้นขี้เหล็กมีทุกอย่างสำหรับที่จะกินส้มโอ มีต้นส้มโอ เรียกว่าคะน้าทองคำ มีพร้อมทุกอย่าง มีพริกมีมะเขือมีตะไคร้เข้ามาก็เก็บ ทำกับข้าวได้เลยมีถั่วพลู มีมะยมมีมะรุม เนี่ยมีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง อันนี้ดอกกระจรอันนี้เจียวไก่อร่อยแล้วก็มีอ้อพานโรงเรียน มีมะรุมนี่เป็นยาดังนั้น ที่นี่ทำแบบคนจนคือเราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายวัสดุที่เหลือใช้ข้างบ้านเอามาทำ อย่างเปลอย่างเนี้ย ทำกับไม้ไผ่กับล้อยางกระถางต้นไม้ก็เอาล้อยางที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ทำแบบก็เรียกว่าทำแบบคนจนไม่ติดตำราดูที่พ่อทำจำที่พ่อสอนสำหรับหนองในทางด้านนี้ หนองก็มีอะไรบ้างหนองก็มีปลูกหญ้าแฝก รอบสระ สำหรับ การพังทลายของดิน ดินจะไม่พังลงไปมีการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลามีการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาน้ำคือชีวิตถ้าขาดน้ำไม่ได้ ทำแบบพอเพียงไม่ต้องทำเยอะทำตามกำลังของตัวเองนั่นนี้เป็นของกินทั้งนั้นนะของกินทั้งนั้น มีพริกไทยมีขิงกา มีพร้อม ต้นทุเรียนมีบวบมีมะละกอ มีขนุน มีมะม่วงนี่เป็นคลองส่งน้ำตรงนี้ยังไม่ได้ส่งน้ำ อันนี้ก็เป็นที่อาศัยเวลาฝนตกก็มาพักผ่อน แล้วตอนนี้ก็ไปปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอย่างก็จะมีทุกอย่างเข้ามาก็ไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนแล้วกินที่นี่ แล้วก็ทางนู้นเป็นกันนานานี้วันก่อนก็เก็บเกี่ยวข้าวดำนาชาวบ้านมาช่วยกันปอกปากเอามือสามัคคีบอกเอามือสามัคคี อันนี้เป็นที่พัก เนี่ยมีทุเรียนอันนี้เป็นไฟข้าวดาวไฟข้าวดาวไฟที่ต้นที่สุด ในประเทศไทย วัตถุประสงค์ของโคกหนองนาก็คือให้มีอยู่มีกินมีใช้ไม่ลำบากสะดวกมีความมั่นคงทางอาหารที่ในโคกหนองนานี้ก็จะมีผลไม้ทุกอย่างต้องแปรรูปได้มีปลาก็มาทำปลาส้มมีกล้วยก็ทำกล้วยปิ้งก็ได้ ทำกล้วยฉาบก็ได้คือทุกสิ่งทุกอย่างมาแปรรูปให้ได้ให้หมดแล้วก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านบ้างมีการขายทุกอย่างก็จะมีความยั่งยืนมีความมั่นคงครับ คือต้นครั้งแรกครับมีการวางต้องมีการวางแผนว่าจะปลูกอะไรตรงไหนนะ ตะวันออกเฉียงเหนือนี่เราจะปลูกอะไรมีไม้เตีย ทิศตะวันตกนี่ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตรงไม้สูงนะไม้กันลมกันอะไรต่างๆซึ่งที่ตรงนี้จะขุดน้องเนี่ยขุดเป็นคันบันได เพื่อการตั้งตะไลของดิน พอมีปลาในจ้าใส่อยู่มันไม่เหมือนกันนะบางทีก็ จอบน้ำลึกมันจึงจอบน้ำตื้นปลาแต่ละชนิดไม่เหมือนที่นี่มีปลาหลายชนิด มีปลาบาปลาตะเพียนขาว ปลา อีซอก ปลาหลายชนิดเป็นปลากินพืชเจ้านะเป็นปลากินพืช นอกจากนั้นรอบๆขอบสระนี่ ก็จะมี หญ้าแฝกหญ้าแฝกนี่การพังทลายของดินครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9ที่สอนเอาไว้ว่าถ้ามีหญ้าแฝกเนี่ยมันจะความลึกของรากนี่ประมาณ3เมตร สามารถ การพังทลายของดินเป็นปุ๋ยด้วย รอบๆก็มีปลูกมะพร้าว ระหว่างมะพร้าวก็มีมะนาวกับสลับมะพร้าวมะนาวมะพร้าวมะนาว แล้วก็มีหลายๆอย่างมีดีปลีมีพวกนี้กับตะกรงตะไคร้มีปลอมหมด แล้วก็ข้างในนี้ก็ยังนอกจากปลาแล้วก็ยังเลี้ยงอ้อย โรยคุ้ม แล้วก็จะมีที่ ทำแซนด์วิชปลา ทำแซนด์วิชปลาเพื่อให้เป็นอาหารของปลา ถึงอาหารปลาเนี่ยก็มีการประหยัดคือทำผสมเองครับ ทำกับหยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยแล้วก็วัวอาหาร แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ของปลาที่เป็นปุ๋ยเป็นผัก ผสมได้เลยครับแล้วก็ทำเป็นลูกบอล วางลงไปในน้ำปลาก็จะมากิน ตอนนี้ให้อาหารไปก่อนไม่ได้ทำอาหาร เองที่นะ ถ้ามามือเปล่าๆในโครงหน้าเนี่ยไปขึ้นก็จับปลาดีปลีตะไคร้ที่มีปลอมมาแล้ว ต้านก็มีแล้วเป้า มีการเป้าต้าน เอามาใช้ ประหยัด อยู่อย่างประหยัดอยู่แบบพอเพียงครับพอมีพอกินพอใช้ อย่าให้เดือดร้อนครอบครัวครับ ที่แปลงนี้ครับจะทำเป็นกสิกรรมธรรมชาติคือจะไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษ ปุ๋ยก็ไม่ได้ซื้อกับเนี่ยทำจาก น้ำมักผลไม้ น้ำมักกิ้ว แล้วก็ใบไม้จากพืช เอามามักทำเป็น ปุ๋ย ก็มีหลายชนิดกับที่แปลงก็ไม่มันประหยัดไปกันนะครับไม่ต้องไปออกไม่ต้องไปซื้อใช้ของที่มีอยู่ครับการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนี่ก็หมายถึงว่าการคลุมดินนี่ครับเอาเนี่ยหญ้าแฝกที่มีอยู่แล้วตัดแล้วมาคลุมดินเอามาหุ้มดินปฏิกูลไม้ให้มีความชื้นก็จะเก็บความชื้นได้ แล้วก็มีประโยชน์เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยมีจุลินทรีย์ ความสามารถเฉพาะตัวนี้ก็คือการทำหินเทียมไม้เทียมสามารถที่จะมาทำน้ำตก เวลามีการมีงานก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านไปจัดงานครับทำแผนต่างเดินทำแต่ตั้งต้นไม้ได้หมดครับได้หมดได้ทุกอย่าง รูปทรัพย์รูปอะไรก็ได้ทำห้องน้ำก็ได้ครับ คือโครงการโคกหนองนานะครับ พัฒนาชุมชนก็ใช้พื้นที่1ไร่ใช้เวลา5 ปีถึงปอนี้ เริ่มใจ เตรียมทำโคกหนองนาตอนอายุ ออกทิพข่าวเลย สามารถทำได้เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุที่น้อยนะครับเริ่มทำได้เลยเรื่องปัญหาอุปสรรคดินที่ยกขึ้นมาก็คือดินที่มาจากในน้องนะครับน้องตามมันเป็นคันกันดินตะนะคันนาปกติก็จะกำหนดไว้ 1,500 ลูกบาศก์เมตรแต่ว่ามันพอขุดลงไปมันไปเจอทรายก็ขุดได้แค่3 เมตรเพราะฉะนั้นมันได้เก็บน้ำได้ไม่มากแต่ว่าก็ยังดีแต่ว่ามีน้ำภายนอกเข้ามาทดแทนได้คือน้ำคลองของคลองนางน้อย จะดึงต่อมาจากเครื่องสูบน้ำเข้ามาในนี้ได้เพราะฉะนั้นปัญหาน้ำจะหมดไป
น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดตรังยังครอบคลุมใน 3 อำเภอ คืออำเภอนายง อำเภอกันตัง และอำเภอเมืองตรัง
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดตรังที่อำเภอนายงและอำเภอเมืองตรังขยายวงกว้าง หลังฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมจะเห็นว่านี่คือสภาพของพื้นที่อำเภอนายงในค่ำคืนนี้นะคะ
ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนั้นน้ำท่วมปีที่1ปีที่2นี่น้ำท่วมแล้วครับตรงนี้เสียหายหมดแต่ด้วยความแต่ว่าตั้งใจจริงนะครับก็เริ่มทำไหมเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างไหมได้รับการสนับสนุนปลามา พืชผักมา จากเกษตรมั่งจากประมงมั่งนะก็ได้มาทำตรงนี้ถึงน้ำท่วมนี่ตอนนี้ก็ทางราชการก็ทำน้ำไม่ไปทางอื่นเลยจะไม่มาตรงนี้จะไม่ท่วมเลยครับ ตอนนี้จะเป็นกอกไก่นะกอกไก่กอกเป็ดวันนี้ไก่ออกไปหากินหากินตามธรรมชาติแล้วก็มีนอกจาก1รายแล้วก็จะมีการต่อยอดไปอีก2รายเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ กับอันนี้ เป็นการปลูกมะพร้าวกับช่วงกลางอันนี้เป็นการต่อยอดอันนี้ทำเองลงทุนเอง ก็อาจารย์ก็มาช่วยบ้างพัฒนาที่ดินอันนี้ก็มีปลาธรรมชาติแต่ไม่ได้เลี้ยงอะไร ธรรมชาติ แต่ว่าทางด้านโน้นก็มีหมากแล้ว มีมะม่วงหลายชนิดครับมะม่วงยักษ์ก็มี รกสักนิดเนี่ย อันนี้เป็นไผ่ยักษ์นานครับไผ่ยักษ์นานลำจะใหญ่ อันนี้มาแก่4 ปีกว่ามันจะยังไม่ใหญ่เท่าใดประมาณสัก6 ปี 6 ปีนี่ต้นลำมันจะใหญ่กว่านี้กับใหญ่และสูงตรงนี้ขุดยาวเลยครับขุดยาว วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ดูแรง เพราะฉะนั้นที่นี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำขาดน้ำไม่ได้ครับน้ำคือหัวใจของโคกหนองนานะทางด้านนี้ก็จะปลูกป่าลึกไปกับอย่างอีกไกลเลยตัวนี้จะเป็นสวนป่าปลูกไม้ธรรมชาติ ไม้สำหรับสร้างบ้านไม้เนื้อแข็ง อีก20-30 ปีลูกหลานก็มาตัดไปใช้ได้ผมก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับอันนี้กับนี่เหมือนต่างนี้ก็ไม่กันกับปลูกมะพร้าวตลอดไม่เป็นมะพร้าวน้ำหอม ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนะครับ ที่สนับสนุนโคกหนองนาในอำเภอเมืองทั้งหมดมี34แปลง แปลงนี้ก็เป็นแปลงส่วนหนึ่งครับของทางเซแปลง ก็ในการคัดเลือกที่ผ่านมาก็เป็นแปลงอันดับต้นๆนะครับของหนึ่งรายนะครับไม่เป็นแปลงตัวอย่างนะครับเป็นแปลงตัวอย่างไม่ใช่ว่าจะมีมากมายนะครับที่ต้องมีครบทุกอย่างนอกจากนั้นก็ต้องมีการสัมพันธ์กับชาวบ้านใน30ครัวเรือนชาวบ้านจะมารวมกิจกรรมตรงนี้แล้วประกอบกับเป็นทฤษฎีบันไดเก่าขั้นนะครับกันที่1 2 3 4ก็คือพอมีพอกินพอใช้พออยู่พออาศัย อันนี้พอเหลือจากนั้นแล้วเราก็มีการแบ่งปันให้กับชาวบ้าน แบ่งปันการให้ทาน เราการเอาผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนาเอามาแปรรูปแล้วก็ขายก็จะมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใครที่จะมาดูงาน มาดูมาศึกษาว่าก็ทำเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง มีพอมีพอกินพอใช้ทำปลือนะครับมาแวะ แล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าการทำตามก้าวตามรอยพอเศรษฐกิจพอเพียง มันจะมีกินมีใช้ไม่มีความเดือดร้อนในครอบครัว ท่านใดที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ มาที่สี่แยกท่าปาบ ที่แยกท่าปาบแล้วถึงการพอมาถึงสี่แยกท่าปาบตามลานปลาปิ้นก็ได้ครับว่าโคกหนองนาตรงไหนพอมาประมาณ300 เมตรนะครับ จากสี่แยกท่าปาบก้าวมาที่แปลงครับไม่ยากครับไม่ยาก เชิญนะครับทุกวันได้ทุกวันยกเว้นช่วงอาทิตย์เป็นส่วนตัว ครับ